ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับวิดีโอนี้ <coughs> เราอยู่กับ ซานี่นะครับผมเอาซานี่มาช่วยแคทนะครับผมมาแบบว่า มาลุมงานนี้มันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับผมเพราะว่างานขุดน่าจะเหลือแค่งานนี้งานเดียวนะครับแล้วก็ จะไปลุมข้างล่างกันอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ วิดีโอที่แล้วเราไอ้นี่มาแล้วนะคุณผู้ชมเนาะวิดีโอที่แล้วเราย้ายมาแล้วเราก็ขุดได้สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ก็เดี๋ยวลองเอาอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวอาจจะตักเศษลงใส่น้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สักหน่อยไหมสักหน่อยมานะครับผมนะแคทซานี่ครับผมซานี่ SY 500H นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ บุ้งกีน่าจะ3คิวนะครับผมนะบอกสเปคไปนะครับผม <coughs> เดานะครับผมเดา <laughs> บุ้งกีกี่คิววะคุณผู้ชมใครรู้บ้างอ่ะ ไม่รู้กี่แรงม้านะครับเดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดูนะครับผม เห็นชาติเจริญทรัพย์รีวิวอยู่ นะครับผม เห็นงานรถเหมืองครับผมนะเป็นงานเหมืองนะครับส่วนมากจะอยู่ในเหมืองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ใบแท็ก70 เซนครับผม สังเกตได้ว่าใบแท็กเขาจะเล็กเนาะคุณผู้ชมเล็ก นะเพราะว่า เดินในหินครับเน้นงานหินนะครับ ใบแท็กจะได้ไม่เบี้ยวนะครับผม นะครับแต่ว่า ถ้าเอามาลุยโคลนลมๆอะไรเงี้ยใบแท็ก70 เซนนี่ค่อนข้างที่จะเล็กไปนะครับมันจะจมได้ง่ายนะครับผม ก็จะเป็น JCB มากกว่านะครับหรือว่า Cat 39F อ่ะตัวนั้นจะโอเคกว่านะครับถ้าเดินลุยโคลนอะไรเงี้ยเนาะคุณผู้ชม แต่ได้ตัวนี้ก็ไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะครับ ปัจจัยหลักคือเรื่องของคนขับครับผมนะคุณผู้ชม คือจากคนขับล้วนๆเลยนะครับ จะเร็วจะช้าอะไรยังไงก็คนขับนะครับผม เอาครับผมสบายสบายชิวๆครับผมอยู่กับซานี่นะครับมา ซานี่ SY 500H นะครับผมมาวันแรกนี่ตื่นเต้นจัดๆเลยนะครับ ได้ขับไอ้หนุ่มตีนะครับไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับผมหรือว่าจากแดนมังกรวะ จากแผ่นดินใหญ่ก็ได้นะครับ ผลิตที่จีนนะครับผมผลิตจากจีนนะครับประเทศจีนนะครับผม กระบอกสีดำบุ้งกีสีดำห้องเก๋งสีดำนะครับผม ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำครับ VIP นะครับคุณผู้ชมครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ว่ากันไปครับว่ากันไป เนี่ยครับ เนี่ยครับมันถ้าจะขับให้เร็วมันต้องแม่นนะครับคุณผู้ชมผมลองดูแล้วถ้าไม่แม่นนี่คือ เสียหายนะครับ ต้องแม่นต้องแม่น โยกเร็วๆต้องแม่นนะครับ ชุบโอ้โหลงช้าชิบหายนะครับ เดี๋ยวเราไปขับ แคทดูกันบ้างนะคุณผู้ชมว่ามันจะ ช้าหรือว่าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับผมนะแต่ว่าปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่กับคนขับอยู่แล้วนะครับผม ไม่ได้คือ อยู่กับรถส่วนหนึ่งคนขับส่วนหนึ่งนะครับผมนะ นี่แต่ว่าปัจจัยหลักๆเลยอยู่กับคนขับนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูดิว่าอันนี้มันจะลงช้าหรือเปล่าแต่ตัวนั้นน่ะลงช้านะไม่ทันใจ นะครับผม โอ้นี่ก็เหมือนกันว่ะ เหมือนกันว่ะ คล้ายๆนะคล้ายๆ ปึ๊บโอ้เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้ก็ลงช้าเหมือนกัน มันก่อนที่ฟีบลงเลยนะครับไม่นะครับผมมันค่อยๆ จืดเนี่ยเห็นไหมผมดันสุดแล้วนะ มันค่อยๆลงอ่ะคุณผู้ชม เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเลยคุณผู้ชม เชื่อกันนะครับรวมด้วยช่วยกันนะครับผมมันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ รวมด้วยช่วยกันรวมด้วยช่วยกัน รวมด้วยช่วยกันครับผม ไปครับป้า จดเลยครับจวดเลย จวดเลยครับจวดเลย มา ปึ๊บนี่ครับผม สบายสบายชิวๆนะคุณผู้ชมครับเจี๊ยบก็นี่ลงไปเลย ว่ากันไปว่ากันป้า ดันไปเลยดันไปเลย เหมือนกันเลย ขับแทบไม่ต่างกันนะคุณผู้ชมสองรุ่นเนี้ย จริงๆนะไอ้ซานี่กับแคทขับแทบไม่ต่างกันนะต่างกันแค่บุกกี้จริงๆว่ะ ต่างกันแค่บุกกี้จริงๆครับโอ้โหแทบไม่ต่างเลยอ่ะ นะครับผม แทบไม่ต่างนะครับคุณผู้ชมขับเหมือนกันเป๊ะนะครับผม การโยกอะไรความเร็วอะไรเท่ากันหมดเลยอ่ะ นึกว่าคันเดียวกันนะเสียงแม่งก็ยังเป็นเสียงเดียวกันอ่ะคุณผู้ชม เสียงเดียวกันเป๊ะซานี่กับแคทอ่ะ นึกว่าคันเดียวกันด้วยซ้ำเนี่ย หลับตาขับนี่แยกไม่ออกนะครับผม หลับตาขับแล้วจะขับยังไงวะ <coughs> มันรู้เหรอว่า มันไปถึงไหนแล้ว ปึ๊บอ่ะ นี่ครับชิวๆครับผม จวดเลยครับจวดเลย พยายามขับให้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละ โอ้ว้าว คือซานี่กับแคทมันลงได้เกือบเท่าๆกันเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าผมลองทดสอบบุ้งกีดูแล้วนะครับไอแคทจะได้เยอะกว่านะครับ แคทเยอะกว่า นะครับผม ว่ากันไปครับว่ากันไป นะครับผม ว่ากันไปว่ากันไป เอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด แรงครับแรงทั้งคู่ครับผมดูดิ จิ้มลงนี่คือลงบืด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 นะไม่มีต้านไม่มีอะไรเลยนะครับ เวลาขุดดึงเข้ามาเนี่ยอะไรก็ง่ายนะครับแรงมากๆ นี่ครับแรงจัดเลยครับนี่ครับโอ้โห ปัจจัยหลักก็อยู่กับคนขับครับผมแคทตัวนี้ก็ 349F เนาะ ประมาณ50ตันนะครับเท่ากันเลยนะครับเท่ากันกับซานี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขุดได้นี่หว่านึกว่าขุดไม่ได้ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้วะอ๋อเอาทำไมมันไม่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้อ่ะ ทำไมเป็นแบ่งชนชั้นอะไรแบบนี้อ่ะ พี่ อะไรครับเนี่ย สองคันสองค่ายครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ สองคันสองค่ายไปเลยครับผม ซานี่กับแคทนะครับผม <coughs> ค่ายจีนนะครับ ไอ้หนุ่มตีนะครับผม ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรนะครับผมมา เดี๋ยวไปลองขับซานี่กันบ้างสลับกันไปสลับกันมานะครับผม จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ววิดีโอหน้าน่าจะเสร็จครับผม เฮ้ยไม่เสร็จหรอกวิดีโอหน้าเดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวไปทำทางลงใหม่ทำทางลงให้รถดำใหม่ โอ้โห บุ้งกียังใหญ่เลยคุณผู้ชม เดี๋ยววิดีโอหน้าโอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ วิดีโอหน้าเดี๋ยวทำทางลงให้รถดำนะครับ เดี๋ยวเอาดำมาวิ่งสักหน่อยนึง <coughs> เดี๋ยวจะพาไปเปิดบ่อข้างล่างนะผมจะทำเป็นสระเลยอ่ะไอ้ข้างล่างนั่นอ่ะ จะทำเป็นสระเลยนะครับ วิ่งดินขึ้นมาเทขอบบ่อข้างบนเลยอ่ะนะครับผม เอาว่าไปครับว่าไป เวลาหมดเวลาครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผู้ชมครับ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ